สวัสดีครับ สวัสดีคนดูที่เข้ามารับชมใหม่ด้วยนะครับ วันนี้ผมตัว Artery ก็จะมาเปิดรถนะครับ ก็เรียกว่าอีกไม่กี่วันนะครับ ก็จะมีรถคันใหม่เข้ามานะ แต่ว่าผมก็คงจะไม่ได้รอนะครับ ก็อยากได้ รถมาใช้งานก่อนนะครับ จริงๆก็ไม่ได้ มีรถอะไรที่อยากได้เป็นพิเศษนะครับ ส่วน แพทหน้านะครับ รถที่จะเข้ามาเนี่ยก็จะมี พวก F90 อะไรพวกนี้นะครับ พวกเฟอร์ พวก AE86 หรือว่า รถที่เขารีวิวกันนะครับ เนี่ยก็จะเป็นพวกนี้นะฮะ คือ ก็ไว้ถ้าถึงตอนนั้นอยากได้เราค่อยเติมแล้วกันนะครับ เพราะนั้นวันนี้เราก็จะมาถลุงเพชรกันนะครับ ซึ่งเพชรผมก็มีอยู่ 31,100 เพชรนะครับ เพชรฟ้านะฮะ เพชรม่วงมีนิดเดียวนะครับ ก็ดองไว้นานแล้วนะครับ ในส่วนของตัวรถเนี่ย ผมก็ได้ SVJ มาแล้วคันหนึ่งนะครับ เปิดไปตั้งแต่วันแรกๆเลยนะครับ ก็ได้มา แต่ว่าผมเล่นแล้วรู้สึก ไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันก็เป็นรถทองไม่กี่คันในดีนะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยใช้มันมานะครับ ในนี้เนี่ยจะมีรถที่น่าสนใจนะครับ ผมก็จะมี Ford GT ที่ผมได้มาแล้วนะครับ ส่วนคันอื่นถ้าผมอยากได้นะ ก็จะมีพวก McLaren Benz แล้วก็เป็น Audi นะครับ แล้วก็อาจจะเป็นรถของ คลาสสมรรถนะนะครับ ผมก็อยากได้ RS7 มา เพิ่มตัว ECU นะครับ แล้วก็จะมี Benz Mercedes-Benz AMG นะครับ อันนี้ก็ใช้ได้นะ แล้วก็จะมีคลาสล่างนะครับ คลาสล่างก็อยากได้มินินะ คิดว่าน่าจะดีอยู่ หรือไม่ก็จะเป็น Evo 3 มาอัพ ECU นะครับ ก็ไม่เร็ว ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเราจะได้รถอะไรมานะครับ หรือว่าเราจะได้SVJ คันหนึ่งเพื่อมาอัพ ECU นะฮะ ก็ลองดูกันดูนะครับ เปิดไปยาวๆนะฮะ แล้วก็ลุ้นไปยาวๆนะครับ ดูว่ามันจะมีทองโผล่มาบ้างหรือเปล่านะฮะ ถ้าได้ดูวันนี้น่าจะม่วงแล้วแหละนะครับ ปั๊บ แต่ประเด็นหลักๆคือไม่เป็นไรนะ ผมก็คิดว่าถ้ามันจะออกหรือว่าไม่ออกเนี่ย ก็อย่างน้อยก็ได้รถขาวรถม่วงมา อัพรถเล็กรถน้อยอะไรเงี้ย ก็โอเคนะครับ เราก็จะถลุงอย่างเดียวนะครับ ดู cutscene สักเล็กน้อยนะฮะ เพื่อที่จะลุ้นนะครับ มันดูน่าตื่นเต้นกว่านะ ถ้าเราเห็นม่วงเราก็จะ skip เลยนะครับ มีเศษ Ford Focus RS มานะฮะ จริงๆ Ford RS ผมว่ามันก็ใช้ได้นะครับ ผมว่ามันเป็นรถที่ใช้ดีระดับหนึ่งเลยนะ ม่วงแน่อันเนี้ย ใช่ไหม จริงด้วย ป๊าบมามี Ford Mustang นะ ผมรู้สึกว่าผมเล่น Mustang ไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่ไอ้ทองก็ไปต่อนะ เดี๋ยวดูว่าเราจะมี เศษรถขาวนะพอจะเอามาอัพ ได้กี่คันนะครับไม่รู้ว่าจะได้ 30,000 นี่จะได้ถึง ECU เท่าไหร่นะเพราะว่าเฮ้ย จุดพลุมาแบบนี้ทอง โผล่มาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่าเราจะได้เป็นรถอะไรนะครับจริงๆ Audi S5 นี่ผมก็ชอบนะ เฮ้ยโถเอ้ย มาอีกแล้ว นะฮะ คือก็มีไปแล้วนะครับ แล้วก็เล่นไม่ค่อยเข้ามือด้วยนะผมก็เลยไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เป็น Chevrolet C7 นะครับอันนี้น่าจะเป็นของคลาสกลางหรือเปล่าถ้าเป็นของคลาสกลางก็ดีก็มีรถใช้คิดง่ายๆนะครับ หลักๆคือเรามาหารถใช้อยู่แล้ว นะครับจะเป็นคันไหนก็ เอามาเลยนะครับ ที่เหลือก็เป็นเศษขาว Mazda MX-5 โอเคไปต่อนะครับ ป๊าบ อย่างนี้ทองติดกันเปล่า ทองติดกันเปล่า ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้วก็ถ้าไม่มีพูมาแล้วก็สคิปเลย มีซูบารุรถที่ผมไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่ ก็ถ้าเกิดเปิดหมดแล้วนะก็เดี๋ยวผมก็จะมาจัดทีมรถใหม่นะครับ6คัน ว่า เราจะใช้คันไหนบ้าง Volkswagen e-tron เนี่ยถ้าไม่มี ECU นี่คือผมเอาไป วิ่งคลาส Extreme ไม่ไหวเลยนะครับ คือไม่ไหวจริงๆนะครับ รู้สึกว่าแบบรถช้าเป็นเต่าเลยนะฮะ เปิดไปรัวๆแล้วเดี๋ยวท้ายคลิปเราก็จะมา สรุปกันนะครับว่า มีรถทองมากี่คันนะครับแล้วก็มีคันไหนที่เอาไปอัพ ECU ได้บ้างนะฮะ ก็ถ้าเกิดว่ารถขาวเนี่ยเรา อัพ ECU ได้สัก4สัก5นี่ผมว่าก็เล่นได้แล้วนะ มีเศษขาว S5 มาเยอะอยู่ ทองมาหน่อยนะ 30,000 เพชรนะ ยาวๆไปครับ คือตั๋วเขียวเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่า มันจะดองได้หรือเปล่านะก็แอบจะเสียวๆอยู่เหมือนกันนะเฮ้ยมาอีกแล้วเราไม่ดูด้วยนะเมื่อกี้ไม่กดข้ามเพลินไง SVJ มาอีกแล้วนะครับ อันนี้ก็เราก็จะเอาไปใช้อัพECU นะสงสัยต้อง ดูทรงต้องหัด SVJ จริงๆแล้วมั้งเนี่ยนะครับ ตอนนี้คือสเต็ปการ drift ของผมนี่ค่อนข้างที่จะแย่มากนะครับ ต้องปรับลายเยอะมาก เรื่องของการ drift นะครับ คือเรียกว่าถ้าผมเลือกเล่นเป็นสาย grip ได้ก็จะ ดีมากๆเลยนะฮะ ตามไปกันนะ ก็จะมี SVJ มาเพิ่มอีก1คันนะครับ เอางี้ดีกว่า ถ้าเกิดว่ามันออกเยอะจริงๆเนี่ย ผมอาจจะแลก SVJ แล้วดัน ECU ขึ้นไปเลย ไหนๆก็เอาไอ้นี่แล้วก็เอาให้มันไปไกลๆไปเลยแล้วกันเนาะ ดีป่ะ <laughs> จุดพลุมาจุดพลุ ปุ๊บปั๊บ จริงๆเปิดกาชานี่มันก็ดีอยู่เหมือนกันนะ เพลินๆเอ้ยคันนี้ได้เศษมานะ อยากลองอัพรถม่วงให้เต็มจัง พุ ปั๊บปั๊บไม่มา ได้20เศษละอันนี้ สเวฟ รัวๆยาวๆนะครับ แล้วก็หลังนี้เราก็จะดองเพชร เพราะว่า คือผมอยากจะเล่นรถที่ผมอยากจะเล่นเท่านั้นนะครับ คือดีไม่ดีช่างมันเถอะนะ คันต่อไปที่ผมอยากได้เนี่ยก็คือ Aston Martin ตัว Vantage นะครับ ก็เห็น คนไต้หวันเขาก็ เล่นอยู่นะฮะ ก็ชอบนะครับ แล้วก็อีกคันก็อาจจะเป็น Aston Martin เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็น Vulcan นะฮะ คันนั้นก็ชอบนะครับ เพราะตระกูล Aston ผมชอบหมดเลย <laughs> รถมันสวยนะฮะ ไม่มี ป๊าบ ยาวๆ ดูสภาพแล้ว คือผมอยากได้เบนซ์ไม่ก็ออเอ้ย มาอีกคันละ อันนี้เราจะไม่กดข้ามนะ เราจะรอดูว่ามันมีอะไรโผล่มานะครับ ปึ๊บ ขอดูหน่อยดิ ขอดีๆนะ ขอดีๆนะ ดีนะ เบนซ์ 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 ขอเบนซ์ โอ้ จาน ทำไมอ่ะ เออ ไม่ชอบเลย ไม่เอา โอ้โถ นี่มันรถม่วง มาอีกแล้ว อะไรอ่ะ เฮ้ย M8 มา เฮ้ย ถ้า M8 มานี่ก็ วิ่งฉิวอยู่นะคันนี้ วิ่งฉิวอยู่ ได้อยู่ อ๋อ โอเค อย่างน้อยก็ไม่ใช่รถซ้ำ นะครับ ตระกูล BM ออกมากันละ ป๊าบ ไปต่อ ยังไงผมก็ต้องการเปิดหาเศษขาวอยู่แล้ว เปิดไป ชับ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  รถม่วง ไล่อัพรถม่วงมาใช้ พุไม่มา เฮ้ย หมดแล้ว เหลือ 351 เพชรเท่านั้นนะครับ ก็คือไม่ได้ตัวไอ้นี่แหละนะฮะ ที่เหลือผมก็จะเหลือแค่ตัวการันตีนะครับ เลเวลสะสมเพิ่มขึ้นแล้ว นี่ก็จะมีตั๋วแต้ม limited อยู่ 322 ใบนะ ก็ สามารถแลกเพิ่มได้นะ จะแลกไอ้เจ้านี่เพิ่มก็ได้ หรือว่าจะแลกรถ พวกนี้มาใช้ก็ได้นะครับ จริงๆจะแลกเบนซ์เลยก็ยังได้นะเนี่ยนะ ไอ้นี่ก็แรงนะครับ Dodge Charger Hellcat แต่ผมรู้สึกว่า ไม่รู้อะ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แล้วก็ไอ้อันเนี้ยผมมันมีปัญหารถคันนี้ เพราะว่าผมไม่ค่อยมีรถดีๆใช้ แล้วก็คันนี้ด้วย มีแค่ Evo 3 ใช้คันเดียวเท่านั้นเองนะครับ ไปโผล่ Extreme หมดเลยนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูผลประกอบการกันนะครับ ของคลาส Extreme เราก็มีได้M8 เพิ่มมา 1 คันนะครับ แล้วก็มี SVJ นะ อ่ะ เราก็จะเพิ่ม ECU ไปนะครับ อัพไปเลยนะ ปึ๊บ ขึ้นมาอีก stat ขึ้นมาอีกนิดนึง แต่ว่า เวลาเร่งความเร็วมันเท่าเดิมเนาะ แล้วก็มีอันนี้ลดมานิดนึง เวลาเร่งความเร็ว100ถึง200 ลดมา 0.3 ก็โอเค ให้มันค่อยๆดีขึ้นนะ เผื่อผมจะขับได้บ้าง <laughs> อ่ะ ต่อไปก็เป็น อีตอนนี้ก็อัพไป เพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่มีรถใช้นะ ก็อัพไปดูดิประสิทธิภาพมันจะเพิ่มขึ้นมาบ้างหรือเปล่านะครับ 1,800 แรงม้า อัตราเร่งลดขึ้นมานิดนึง เอาอีก 3 รู 3 เม็ด 1,900 โอเค ลดลงไปอีก ผมว่า 3 เม็ดก็ยังไม่พอนะ อาจจะต้องแบบจัด 4-5 เม็ดเลยอะ ถึงจะแบบเล่นได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ เผลอๆ5 เม็ดแม่งอาจจะเล่นไม่ได้ก็ได้ นะครับ แล้วก็อันนี้ก็อัพได้ อันเนี้ย Huracan ผมไม่ชอบเลย เล่นแล้วรู้สึกเหมือนรถมัน จะหมุนตลอดเวลา พยายามควบคุมแล้ว แต่ว่า ไม่ไหวนะ ความแรงก็ไม่ได้เท่าไหร่ด้วยนะครับ ใครเล่นเป็นก็สามารถชี้แนะกันได้นะฮะ คันนี้ก็อยากลองเอาไปขับเล่นอยู่เหมือนกันนะ ไว้เดี๋ยวเอาลองเอาไปลงขับเล่นกันนะ แล้วก็รถคันนี้นะ รถขาวของเรานะครับ ตอนนี้ ECU 2 นะ ผมก็จะอัพไปเลย ดูซิว่ามันจะขึ้น 5 เม็ดได้หรือเปล่า โอเค แรงมาเพิ่มอัตราเร่งลดลงมานิดนึงเพิ่มนิดนึง โอเค 6.4 นะ อัพอีก 4 เม็ดละ เกือบ 600 ม้า ก็น่าจะได้แล้ว ขาดเศษอีกนิดนึง เดี๋ยวผมไปเปิดเพิ่มเดี๋ยวมันก็ได้นะครับ แต่พอ 5 เม็ดก็น่าจะพอเล่นได้แล้วแหละสำหรับเจ้ารถคันนี้นะ คือผมรถคันนี้ ผมอาจจะเอาไว้ใช้สำหรับ เล่นทำเวลาในด่านแบบที่มันต้องดิฟเยอะๆนะครับ คือผมจะเล่นผสมกริปนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็น รถที่ผมใช้คันแรกเลยนะ Hyundai Veloster ก็เพิ่ม ECU ไป ปั๊บ เพิ่มมาเม็ดเดียว <laughs> ที่เหลือไม่ได้ใช้เราก็ไม่ต้องอัพ อันนี้ C7 อันนี้ก็เป็นรถทองเนาะสำหรับคลาสกลางก็ดี เดี๋ยวผม อัพไว้สัก 3 ละกัน เพราะว่า อุปกรณ์ตอนนี้ผมค่อนข้างที่จะ ขาดแคลนนะฮะ ก็พยายามทำภารกิจใน สโมสรเยอะๆนะ แล้วก็พยายามเข้ามาเคลียร์ quest ทำของทุกวันทุกวันนะครับ คันนี้ผมไม่ได้เล่นเนาะ แต่ว่าก็มี ECU อยู่ ไม่ได้อัพเลยเนี่ย เฮ้ย 5 เหรอ เฮ้ย โอ้โห ทะลุสุดมากๆ เดี๋ยวไปลองหน่อยก็ได้ จะได้กี่เม็ดอะคันนี้ 4 เม็ด มีรถขาว 4 เม็ดมาประมาณหนึ่งเนาะ ซูบารุอัพได้ไหม ซูบารุอัพไม่ได้ มาแตงเนี่ยน่าจะได้ เนี่ยอัพได้เม็ดหนึ่ง เผื่อจะลดอาการหมุนได้หน่อยหนึ่ง ไม่รู้ว่าช่วยหรือเปล่านะ โอเค 1 เม็ด เดี๋ยวไว้วันไหนที่ผมมาเติมเงินเยอะหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมา เปิดให้ดูอีกทีนึงนะ เรียกว่าได้อัพรถกันแบบ มันๆแน่นอนFX5 ลูกรักนะครับ ลูกรักผม อัพเพิ่มไปนะครับ ไม่งั้นคือช้าเป็นเต่าเลยนะครับ ถ้าไม่มี ECU นะครับ ไปอีกนิดนึง อีกนิดนึงจะ 5 เม็ดแล้ว รถสีขาวหลายๆคันนะครับ คิดว่าถ้าเล่นก็อาจจะสมบูรณ์ขึ้นมานิดนึง แล้วก็มีเจ้านี่ ไอ้คันนี้ผมรู้สึกว่าผมเล่นโฟกแล้วไม่เข้ามือเลยนะครับ แต่ก็อัพไปก่อนเพราะว่า ไม่มีรถใช้นะฮะ อันนี้ก๊อปมา อัพไป นี่ฮะ เป้าหมายของผมก็มีเท่านี้แหละ นะครับ เอารถขาวมาเล่นนะฮะ ปั๊บ เนี่ยอันนี้อุปกรณ์ยังไม่พอ Lancer Evo ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ คลิปนี้นะฮะก็มาเปิดให้ดูกันนะครับว่า 30,000 เพชรเนี่ยได้ประมาณไหนออกอะไรบ้างนะฮะก็แอบเสียใจนิดๆที่ ไม่มีเจ้า เขาเรียกว่า รถที่อยากได้นะ Audi Benz อะไรเงี้ย ไม่ออกเลยนะครับก็อย่างนั้นแหละเวลาที่เราต้องการรถคันไหนมากๆเนี่ยมันจะ ไม่ออกให้เรานะครับแต่คันไหนที่เราแบบไม่ได้อยากได้เท่าไหร่มันจะขยันมาเหลือเกินนะฮะ อ่ะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปฝึกต่อแล้วนะฮะก็สามารถกดไลค์กดติดตาม Channel เอาไว้กันได้นะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะฮะสวัสดีครับผม